สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆนะคะ เจอกันอีกแล้วค่ะนะคะ น้ำมีมีด ยุคต้นๆนะคะ หลวงพ่อรุ่งและหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านไม้ทุกท่านได้รับชมนะคะ อันนี้ก็คือเป็นมีดชาวบ้านชาวบ้านนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะด้ามรวมฝักสิบนิ้วนะคะ เฉพาะใบก็หกนิ้วครึ่งเนาะนะคะ อันนี้คือมีดชาวบ้านจริงๆเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นะคะ ท่านใช้นะคะ คุณตาท่านจะใช้ท่านจะพกใส่กระเป๋านะคะ ทุกท่านค่ะ เพราะว่าพุทธคุณของหลวงพ่อรุ่งท่านศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังสูงส่งมากๆนะคะนะคะ นี่ค่ะ เก่าเดิมๆนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะรอย จานลงแล้วก็รอยฝังตะกรุดนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นเปลวเพลิงเนาะนะคะ เป็นเปลวเพลิงเสมาเปลวเพลิงนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดทรงประหลดนะคะนะคะ เป็นมีดชาวบ้านนะคะ น้ำได้มาจากมีดชาวบ้านจริงๆเลยนะคะ ทุกท่านนะคะ นะคะ ให้ทุกท่านได้รับชมเนาะนะคะ เพื่อท่านใดมองหามีดอยู่นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ น้ำก็จะมีมีดให้ทุกท่านได้รับชมนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เก่าเดิมๆนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ด้ามรวมฝักสิบเอ็ดนิ้วกว่าๆเนาะนะคะ นี่ก็เป็นมีดหลวงพ่อรุ่งนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ใช้เชือกถักเปียแล้วก็รัดด้วยเชือกนะคะ ทุกท่าน เปียเปียเป็นเชือกไนล่อนเนี่ยค่ะ เป็นเปียถักเปียแล้วก็รัดนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดชาวบ้านนะคะ เก่าเดิมๆนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ รอยจานไว้นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ รอยจานเนี่ยค่ะ เสมาเปลวเพลิงเนาะ สมัยก่อนนี่คือยุคต้นจริงๆเลยท่านยังไม่ฝังตะกรุดนะคะ ทุกท่าน หลังๆมาท่านก็จะฝังตะกรุดเนาะ แล้วก็เป็นรอยจานอย่างนี้คือสัญลักษณ์ของ เอ่อของหลวงพ่อรุ่งนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ข้างก็ไม่สั่นไม่คลอนค่ะ มวลสารศักดิ์สิทธิ์อยู่ในนี้นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดชาวบ้าน เป็นมีดคุณตาสมัยก่อนเนาะ โบราณโบราณ ท่าน ปลุกเสก ท่านหลวงพ่อปลุกเสกแน่นอนนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ถ้าท่านไหนที่มองหาอยู่ที่ยุคต้นๆนะคะ ทุกท่าน เบอร์ไลน์เบอร์โทรเบอร์เดียวกันนะคะ ทักทายมาหาน้ำได้เลยนะคะนะคะ เรามารับชมมีดเล่มที่สามเนาะ ด้ามรวมฝักสิบนิ้วเฉพาะใบก็ห้านิ้วกว่านะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เก่าเดิมๆนะคะ ทุกท่านเก่าเก็บจริงๆนะคะนะคะ นี่ค่ะตอนนี้ก็จะรัดด้วยเป็นแหมเนาะนะคะนะคะ นะคะเขาจะปิดทองไว้อย่างนี้เนาะ สมัยก่อนก็ทำพิธีเขาทำพิธีปลุกเสกนะคะ ทุกท่านเขาจะปิดทองแล้วก็ นะคะนะคะ บางท่านก็จะเอาหวาเอาได้รัดไว้นะคะ ถ้าเราท่านไม่ออกท่านถือว่าเหล็กศักดิ์สิทธิ์เอ่อเป็นเป็นเป็นของมงคลนะท่านก็บางครั้งก็ไม่เอาออกเนาะนะคะนะคะ นี่ค่ะ เป็นมีดหลวงพ่อรุ่งนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เก่าเดิมๆนะคะ ทุกท่านฝังตะกรุดตรงนี้แล้วก็ลอยเปลวเพลิงลงคาถาอาคมไว้นะคะนะคะ นี่เป็นเถาวัลย์นะคะทุกท่านเนี่ยค่ะเป็นเป็นเถาวัลย์แล้วก็นี่คือมีดยุคต้นๆจริงเก่าเก็บมากๆเลยนะคะ ทุกท่านสำหรับพกพาเนาะนะคะ เวลาเราเดินทางไปไหนมาไหนนะคะ ใกล้ไกลนะคะ ทุกท่านบูชาท่านเราก็เอาฝากตัวเป็นศิษย์เป็นลูกเป็นหลานนะแล้วเอาไปไหนมาไหนด้วยนะคะ ทุกท่านนะคะ ไปเวลาเราจะไปนอนค้างอ้างแรมที่ไหนก็ละราตนาศีลนะคะ ตั้งนะโมสามจบแล้วก็ ให้ท่านปกปักรักษาเนาะนะคะ ว่าเราไปนู่นมานี่เราก็จะนึกลึกถึงท่านตลอดแล้วก็บอกกล่าวท่านนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ อันนี้เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านนะคะ ยุคต้นๆนะคะ นี่ค่ะหวายก็เป็นหวายเก่าเดิมๆเลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นหวายเก่าเดิมๆนะคะนะคะ ยุคต้นๆเลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะรอยลงพระคาถาคมแล้วก็เป็นลายน่องสิงนะคะ ทุกท่านนะคะเป็นลายน่องสิงนะคะ เป็นมีดชาวบ้านชาวบ้านจริงๆเลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ อ่าค่ะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเนาะนะคะ น้ำก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยกันทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ